ร่างกายผมฟื้นตัวเร็วมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วล่ะครับแต่อีกแค่ขาหักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายสนิทแล้ว ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ ผมช่วยถือครับ อย่าเลยค่ะ อันนี้หนักมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ ผมแรงเยอะจะตาย จะได้ตอบแทนคุณที่คุณช่วยทำแผลให้ผมไง ถ้าคุณพูดถึงขนาดนี้ งั้นรบกวนหน่อยนะคะ ขอถามหน่อยได้ไหมครับ ว่าข้างในนี้คืออะไร อุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะคะ ฉันกำลังจะเอาไปบริจาค ดูท่าจะหนักนะคะ ให้ฉันถือเองดีกว่าไหม ไม่เป็นไรครับ แค่นี้สบายมาก ไม่ต้องฝืนหรอกค่ะ จริงๆฉันแรงเยอะกว่าผู้ชายซะอีก หือ แรงเยอะมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ ไม่หรอกค่ะ อันที่จริงมันก็มีสาเหตุอยู่ เอ๋ ขอโทษค่ะ ไม่มีอะไรหรอก อันที่จริงเคยเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นนะคะ แม้แต่ตอนนี้เองฉันก็ยังงงๆอยู่เลย จริงสิ ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ หางเฟิงครับ ฉันชื่อจิน ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ อ๋อ หางเฟิง ทำงานอะไรหรอคะ ก็เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ว้าว แค่ว่างงานนี่ก็ถึงกับต้องว้าวเลยเหรอครับ ขอทางหน่อยครับ เอ๊ะ ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรครับ อ้าว หางเฟิง จะออกมาข้างนอก ทำไมไม่บอกฉันสักคำเลยล่ะ คนนี้ใครอ่ะ แฟนเหรอ งั้นเชิญตามสบายเลยนะคะ ฉันไม่รบกวนดีกว่า อันนี้เดี๋ยวฉันถือไปเองค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ครับ ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะฮุยน่า ฉันลงมาเอาเสบียงน่ะ เห็นนายไม่ติดต่อมาเลย ก็นึกว่านายเป็นอะไรไปซะอีก ฉันกำลังจะทักหาเธอพอดี ฮึ เจ้าคนโกหก เห็นนะว่าเมื่อกี้คุยกันหนุ่งกระหนิงกับผู้หญิงคนนั้นอยู่น่ะ จะว่าไปที่บ้านนายยังพอมีเสบียงบ้างไหม ของฉันใกล้หมดแล้ว นายพอจะแบ่งให้หน่อยได้หรือเปล่า ของฉันก็เหลือไม่มากซะด้วยสิ ถ้าแค่แบ่งให้เธอก็คงน่าจะพอนะ แต่ข้อความที่ฉันส่งไปตอนนั้นน่ะ เธอไม่เห็นตอบเลย ถ้ายังไงจะไปอยู่กับฉันที่บ้านไหมล่ะ พูดอะไรของนายเนี่ย ถ้าฉันว่างฉันก็ตอบแชทของนายอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ถ้าเธอว่าง งั้นก็ช่างเถอะ ฉันไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวสิ หานเฟิง นายเปลี่ยนไปนะ รู้ตัวหรือเปล่า เหมือนกับเป็นคนละคนเลย ถ้าฉันอยู่กับนาย คนอื่นก็อาจจะมองว่าฉันเป็นผู้หญิงหน้าเงินนะสิ ให้เวลาฉันหน่อยได้ไหม หุยน่า ถ้าไม่เพราะเคยตายมาครั้งหนึ่งฉันก็คงหลงเชื่อเธอไปแล้วนะสิ ฉันและอยากจะฉีกหน้ากากอันตอแหลของเธอออกมาซะจริงๆเลย ถ้าไม่เพราะอยากจะลากตัวผู้ชายคนนั้นออกมาแล้วก็ เดี๋ยวนะ แทนที่ฉันจะออกมาตามหาด้วยตัวเอง แค่ปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนชาติก่อน ให้หลี่ฮุยน่าเป็นฝ่ายพาผู้ชายคนนั้นมาหาฉันก็ได้แล้วนี่ ฉันแค่ล้อเล่นน่ะ เอ๋ ฉันกำลังรอให้เธอตอบแชทอยู่เลย เอาไว้พรุ่งนี้ฉันจะเอาเสบียงไปให้นะ จริงเหรอหางเฟิง นายนี่ดีจริงๆเลย งั้นฉันกลับก่อนนะ มีอะไรค่อยคุยกันในแชทนะ จ้า ดูแลตัวเองด้วยนะ ระวังเป็นหวัดล่ะ เฮ้อ รสชาติแห่งความสุข อร่อยสุดๆเลย อากาศแบบนี้ก็ต้องกินของร้อนๆ แบบนี้แหละแจ่มสุดๆเลย